สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะ เมนูนี้ค่ะอ่อมเนื้อใส่มะเขือนะคะอ่อมเนื้อใส่มะเขือนะคะเพื่อนๆก่อนที่จะชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะวันนี้เรามาทำนี่ค่ะทุกคน เนื้อสับนะคะ อันนี้หม้อตั้งแล้ว ร้อนแล้วใส่น้ำลงไปนะคะ วันนี้ปุย จะมาทำ อ่อมเนื้อสับใส่ มะเขือม่วงนะคะมะเขือยาวมะเขือม่วงมะเขือใหญ่นั่นเองนะคะ อันนี้ปุยใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ไม่ได้ คั่วเนื้อลงไปนี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ใส่พริก กับหอมที่เราตำไว้นะคะ ลงไปค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ ทานได้ไม่เบื่อนะคะ ไม่เบื่อกันเลยเนื้อสับ ใช้เนื้อเป็นชิ้นก็ได้แต่ปุยมีเนื้อสับ ก็เลยใช้เนื้อสับนะคะนี่ ก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะทุกคนเนื้อเราก็เริ่มสุกแล้วเดี๋ยวปุยก็ใส่นี่ลงไปเลยเดี๋ยวมาปรุงรสชาตินะคะใส่มะเขือ ลงไปนะคะมะเขือก็หั่น ตามใจชอบนะคะ นี่ค่ะ อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อใส่มะเขือหรืออ่อมเนื้อใส่มะเขือนั่นเองนะคะทุกคน เน้นเข้าไปค่ะเน้นผักเน้นมะเขือนะคะ นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือสุกนิดนึงแล้วเรามาปรุงรสชาติกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน มะเขือก็เริ่มยุบลงไปแล้วนะคะปุ้ยก็เติมน้ำลงไปนิดนึงเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่ผงปรุงรสลงไปครึ่งช้อนชานะคะเพราะว่าเราต้องใส่น้ำปลากับ กับ น้ำปลาร้าอีกนะคะเดี๋ยวจะเค็มเกิน น้ำปลาก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาร้านี่ใช้น้ำปลาร้า ต้มสุกนะคะที่ มีซื้อได้ทั่วๆไปค่ะ เดี๋ยวเราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มะเขือก็เริ่มสุกดีแล้วเรามาชิมรสชาตินะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว ไปขอใส่ น้ำปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ หมักหลายเด้อพี่น้องน้ำปลาร้านี่ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะนี่ ผักอันนี้ก็เป็นต้นหอมกับผักชีลาวนะคะ ใส่ลงไปเลย เพราะ เราได้ที่แล้วนะคะ อืมคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะอ่อมเนื้อใส่มะเขือค่ะเพื่อนๆ อ่อม ภาษาบ้านๆก็อ่อมเนี่ยใส่บะเขียประมาณนั้นนะคะ นี่เพื่อนๆใครมีข้าวเบือก็ใส่ข้าวเบือข้าวเบือข้าวเบียลงไปนะคะนี่ แล้วปุยก็จะใส่ ข้าวคั่วแทน ข้าว เบียร์นะคะนี่ใช้ใส่หลายหอมหลายเด้อพี่น้องนี่ เรียบร้อยค่ะทุกคน อ่อมเนื้อใส่มะเขือนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วจ้าอ่อมเนื้อใส่มะเขือม่วงนะคะสำหรับคลิปนี้ ปุยก็เอามาฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยเมนู อ่อมเนื้อใส่มะเขือนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคน